สวัสดีครับทุกคนสรุปเนื้อเรื่อง EP นี้ ผมจะพาทุกคนไปดำดิ่งกับเนื้อเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของเมืองรากูน่าผ่านตัวละครอย่าง Ciaccona หรือน้องเจนุ่นโบนั่นเอง บอกได้เลยว่าจริงๆ quest นี้มี Easter egg ซ่อนไว้หลายอย่างมากๆ พร้อมที่จะปูไป patch 2.4 แบบเน้นๆ ผมได้สรุปมาให้แบบกระชับและเข้าใจง่ายแล้ว ยังไงก็ไปรับชมรับฟังกับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปลุยกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย donate เป็นกำลังใจให้กันเล็กๆ น้อยๆ ได้นะครับ และก็แวะมาพูดคุยกันได้ที่ช่อง Discord ของผม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วใน Description นะครับ เติมเกม Wuthering Waves ผ่าน UID รวดเร็วทันใจ ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเกมเอง เข้าไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์ เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเข้าไวผ่อนได้ แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่วันธรรมดาวันหนึ่ง ที่เรานั้นก็ออกไปร้านของน้องมาการิต้าเพื่อที่จะหาทานข้าวตามปกติ แต่ก็บังเอิญพบกับคาร์ลอตตาที่กำลังมาลองพิซซ่าสูตรใหม่ของทางร้านอยู่ คาร์ลอตตาก็เลยชวนเราให้มานั่งด้วย เพราะน้องมาการิต้านั้นเสิร์ฟอาหารมาเยอะมากๆ จนทานคนเดียวไม่หมดแน่ๆระหว่างที่เรานั้นกำลังเพลิดเพลินกับอาหารและสาวสวยอยู่นั้น เราก็ได้ยินคนแถวนั้นพูดคุยกันเกี่ยวกับ Golden Anthem ซึ่งชาวรากูน่านั้นรู้กันดีว่าเป็นชื่อต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเลย แต่ช่วงนี้มีข่าวลือหนาหูมาว่า เมื่อไม่นานมานี้มีการพบบทกวีของ Golden Anthem ที่หอสมุดของภาคีทั้งที่ไม่ควรเป็นไปได้เมื่อเราได้ยินก็สงสัยและใส่ใจเป็นอย่างมาก ซึ่งคาร์ลอตตาก็อธิบายให้ฟังว่า Golden Anthem นั้นคือชื่อของสมาคมนักกวีที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีต โดยมีอดีตสมาชิก 3 คนที่เคยเป็นถึงตำแหน่ง cantor หรือผู้ร้องนำบทสวดสรรเสริญท่านเซนติเนล แต่สุดท้ายพวกเขาทั้ง 3 ก็ถูกขับไล่โดยภาคีในข้อหาลบหลู่เทพเจ้าโดยว่ากันว่าหลังจากที่พวกเขาถูกส่งล่องเรือ Pilgrim Sail ไปแล้ว เรือลำนั้นก็ถูกไฟไหม้และไม่มีใครเหลือรอดกลับมาเลยสักคน ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีเสียงเพลงที่จู่ๆก็ประหลาดขึ้นมา และมีโทนเสียงที่ผิดเพี้ยนแปลกไป และพวกเอ็กโคที่กำลังบรรเลงเพลงอยู่ ก็เหมือนกับโดนเงาประหลาดครอบงำและมุ่งหน้ามาที่เราและคาร์ลอตตาด้วยสัญชาตญาณการป้องกันตัวเองชั้นเลิศ เราและคาร์ลอตตาก็จัดการเอ็กโคประหลาดพวกนั้นจนสิ้นซาก แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คริสโตโฟโลเจ้าเก่าเจ้าเดิมเดินเข้ามาหาเราคริสโตโฟโลบอกว่าเอ็กโคพวกนี้น่าจะโดน demon เข้าสิงหรือครอบงำคริสโตโฟโลบอกว่ามันเหมือนกับที่เขาอ่านมาจากในบทความหนึ่งว่า ถึงแม้พวกนักกวีเหล่านั้นจะตายไปแล้วในกองเพลิง แต่ความเคียดแค้นเหล่านั้นยังคงอยู่ในทุกบรรทัดของบทกวีและโน้ตเพลง และความพยาบาทของพวกเขานั้นได้สาปแช่งรากูน่าเอาไว้ บางทีอาจมีคนไปเล่นเพลงนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และไปปลุก demon ร้ายขึ้นมาก็ได้ หลังจากที่ไอ้เจ้าคริสโตโฟโลนั้นมาจุดประเด็นเรื่องนี้ ก็ทำให้เรานั้นถึงกับนั่งไม่ติด และคิดอยากที่จะหาที่มาที่ไปของเรื่องนี้ ซึ่งก่อนที่คริสโตโฟโลนั้นมันจะแยกออกไป มันก็ได้ทิ้งบทคัดลอกที่มันได้คัดลอกจากบทความนั้นเอาไว้ให้แก่เราด้วย โดยเอกสารในเกมพวกนี้นะครับ ผมจะเอามาอ่านให้ในไลฟ์ ใครสนใจก็เข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์ได้นะครับคาร์ลอตต้านั้นเสนอให้เราเริ่มสืบเรื่องนี้ตั้งแต่จุดแรกเริ่มเลยดีกว่า โดยเธอมีเพื่อนคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัสไขคดีจากเสียงเพลง มี codename ว่าโทปาสหรืออัมพันธ์นั่นเอง
그 친구의 세계는 시와 음악으로 가득해.
Weave a dream
들어봐.
on the tapestry of times. Strum my strings for the endless dance of time. To fly is not to flee, but to journey towards the dreams. All the hopes will set us free from doubts and fears deep within. Let the sunrise gild our wings, let the twilight soothe our skin,
노래를 따라 가면
and the sky were forever wild and free.
항상 거기에 있지.
เพื่อนคนนั้นของคาร์ลอตต้านั้นก็คือ Ciaccona นั่นเอง จากบทสนทนานี้ทำให้เราก็เพิ่งรู้ว่าทั้งคาร์ลอตต้าและ Ciaccona นั้นรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ โดยคาร์ลอตต้าบอกว่าครอบครัวของ Ciaccona ก็เคยเป็นตระกูลที่ทำหน้าที่ขับร้องเพลงสรรเสริญในภาคีมาก่อนด้วย เราได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสงสัยและถาม Ciaccona ไปว่า แล้วทำไมตอนนี้เธอถึงเป็นนักกวีเร่ร่อนแบบนี้ล่ะ Ciaccona นั้นเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงคำตอบและไม่พูดถึงครอบครัวของเธอ ซึ่งเราก็ไม่ได้เซ้าซี้ต่อแต่อย่างใด จากนั้นเราก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมืองรากูน่าให้เธอฟัง ซึ่งเมื่อเธอฟังแล้ว ส่วนตัวเธอเองก็คิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่บทกวีหรือเพลงเพลงหนึ่งจะสามารถปลุก demon ขึ้นมาได้ แต่ทางที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีที่สุดนั่นก็คือ เธอจะลองบรรเลงเพลงนั้นผ่านตัวโน้ตนั้นดู ซึ่งพอลองบรรเลงเพลงนั้นดูแล้วก็ดันเกิดเหตุการณ์เหมือนในเมืองรากุน่านั้นขึ้นมาคือเหล่าเอ็กโคที่มีเงาประหลาดสิงมุ่งเข้ามาเพื่อจะโจมตีเราทั้ง3โดยหลังจากจัดการเอ็กโคผีสิงจนหมอบหมดแล้ว Ciaccona ก็ไปตรวจสอบเอ็กโคพวกนั้นใกล้ๆโดยทุกคนก็ได้ยินเสียงคลื่นความถี่ของเสียงที่ดูจะเป็นของชาวเมืองรากุน่ามากกว่าเสียงของเจ้าของบทกวี Ciaccona จึงตั้งข้อสังเกตว่าบางทีต้นเหตุของเงาประหลาดที่ก่อให้เกิด demon นั้นอาจจะเป็นมาจากความคิดเห็นและทัศนคติที่เป็นอคติต่อบทกวีนี้มากกว่า Ciaccona ตัดสินใจที่จะบรรเลงเพลงนี้อีกครั้งโดยการเรียบเรียงดนตรีใหม่ขึ้นมาเพื่อลองค้นหาเบาะแสอะไรเพิ่มเติมซึ่งคราวนี้เมื่อฟังผ่านบทเพลงสิ่งที่ทั้งเราและ Ciaccona พบเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ นอกจากเสียงกลดาที่เป็นอคติต่อบทกวีของ Golden Anthem แล้วยังมีความถี่อื่นแฝงอยู่ด้วยซึ่งมีใจความว่าบทกวีของ Golden Anthem นั้นเดิมทีก็เป็นเพียงบทกวีธรรมดานั่นแหละแต่พอสาธารณชนนั้นรู้ว่า Golden Anthem นั้นถูกเนรเทศไปล่องเรือ Pilgrim Sail โดยข้อหาหมิ่นประมาทต่อเทพเจ้าทัศนคติของผู้คนในลากูน่าต่อบทกวีนั้นก็เปลี่ยนไปด้วยและตีตาว่าพวกเขานั้นสาปแช่งรากูน่าเอาไว้โดย Ciaccona ตั้งข้อสังเกตว่าแค่คำพูดกับจินตนาการนั้นคงไม่สามารถก่อให้เกิด demon ขึ้นมาได้หรอกต้องมีคนคอยจัดฉากบงการเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังโดยใช้บทกวีของ Golden Anthem เป็นเครื่องมืออย่างแน่นอนเพื่อตามหาเบาะแสเพิ่มเติมและตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เราและ Ciaccona จะแยกกับคาร์ลอตตาเพื่อไปจัดการเรื่องต่างๆโดย Ciaccona นั้นพาเราล่องเรือมาที่ Requiem Paradise โดยเธอบอกว่าที่แห่งนี้คือที่ที่นักกวีในลากูน่าจะเอาเครื่องดนตรีที่ปลดระวางแล้วมาฝังเอาไว้ตามความเชื่อเรื่องของวิถีชีวิตของชาวรากูน่าที่ผูกพันกับท้องทะเลซึ่งเมื่อตรวจสอบเครื่องดนตรีที่ถูกฝังอยู่บริเวณนั้นหลายต่อหลายชิ้นก็พบกับลูทเครื่องดนตรีชนิดประเภทสายที่คล้ายคลึงกับกีตาร์สมัยนี้ซึ่งลูทนี้ Ciaccona สัมผัสได้ถึงความถี่ที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มนักกวี Golden Anthem โดยถึงแม้ว่าความถี่นั้นมันจะอ่อนและเบาบางมากแต่เธอก็ลองเรียบเรียงมันขึ้นมาและพาเราดำดิ่งเข้าไปในโซโนโลสเฟียลูปแซนเพื่อค้นหาเบาะแสเบื้องลึกให้มากขึ้น ซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นในนั้นก็คือภาพในห้องไต่สวนที่สมาชิกทั้ง 3 ของ Golden Anthem กำลังถูกไต่สวนอยู่โดยเฟรอลคนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำกำลังโดน acolyte ของภาคีสอบสวนอยู่เกี่ยวกับการดูหมิ่นท่านเซนติเนล โดยเฟรอลนั้นได้เริ่มแพร่งพรายเรื่องรูปลักษณ์ของท่านเซนติเนลว่าแท้จริงแล้วนั้นคือเป็นม้าไม่ใช่แบบที่ภาคีบอกหรือรูปปั้นตามที่คนกราบไหว้แต่อย่างใด โดยเขานั้นไปพบกับภาพแกะสลักหินที่บอกเล่าตำนานของยุคพันเกาะตั้งแต่การล่องเรืออาร์คมายันรากุน่า ตรงนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของยุคพันเกาะและลากุน่านะครับ ผมจะฝังลิงก์เอาไว้ให้ ก็ตามไปฟังกันต่อได้เลยนะครับ ซึ่งทาง Acolyte ของภาคีนั้นต้องการให้เฟรอและสมาชิกถอนคำพูด และบอกกับสาธารณชนว่าทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด และก็ทำลายบทกวีนั้นให้สิ้นซาก เพื่อแลกกับอิสระและไม่ถูกเนรเทศ ซึ่งระหว่างที่กำลังหาเบาะแสเพิ่มเติม กระแสความถี่ที่อ่อนบางก็ทำให้เรานั้นพลัดหลงกับ Ciaccona ซึ่งตอนนี้เหมือนเรานั้นอยู่ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งที่มีเด็กสาวผมแดงคนหนึ่ง แต่เรานั้นไม่สามารถเดินเข้าไปหาเธอหรือพูดคุยกับเธอได้ โดยเด็กคนนั้นกำลังอ่านบทกวีที่คาดว่าน่าจะเป็นบทกวีต้องห้ามของ Golden Anthem นั่นแหละ ในที่ตรงนั้นเราเดินทางต่อไปไม่ได้แล้ว แต่ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นพูดชื่อว่า Ciaccona ทอกคาตาขึ้นมา และจากนั้นเราก็กลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริง โดยที่มี Ciaccona นั้นปลุกเราอยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยความเป็นห่วง เราได้เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราเจอและ mention เกี่ยวกับชื่อ Ciaccona ทอกคาตา โดย Ciaccona ก็ยอมรับว่านั่นคือชื่อของเธอ แต่ก็บ่ายเบี่ยงที่จะพูดถึง รวมถึงขอร้องให้เรานั้นเรียกเธอแค่ชื่อก็พอ อีกทั้งเธอก็ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเรานั้นไปเจอใครกันมาแน่ แต่ด้วยเบาะแสที่เราได้มานั้น ก็ทำให้เราคิดว่าที่ต่อไปที่เราควรไปสืบเรื่องนี้นั้น ก็คือมหาวิหารเมอร์คิวรีนั่นเอง ซึ่งเมื่อไปที่ตรงนั้น เราก็ได้เจอกับกลุ่มเด็กน้อย นักร้องประสานเสียงของภาคี ที่กำลังตามหาเลียซาสาวน้อยที่เป็นนักร้องนำเสียงประสานกันอยู่ โดยเราและ Ciaccona นั้นจึงออกอาสาช่วยตามหา ซึ่งในที่สุดเราก็พบกับเลียซาที่กำลังนั่งเศร้าอยู่ ซึ่งเมื่อไถ่ถามก็ได้ใจความว่าบทเพลงที่เธอและเพื่อนๆซ้อมกันในทุกๆวัน เพื่อแสดงในงานพิธีนั้น อยู่ๆก็มีผู้ใหญ่ในภาคีมาบอกว่าบทเพลงนี้มันต้องคำสาปเพราะแต่งมาจากกลุ่ม Golden Anthem ที่เป็นอาชญากร นั่นทำให้เลียซ่านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเพื่อนๆของเธอนั้นตั้งใจซ้อมเพลงนี้เพื่อสรรเสริญท่านเซนติเนลกันเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เหมือนกับฝันของพวกเขาได้สลายไป จนเธอก็ไม่อยากที่จะฝึกร้องเพลงนี้อีกต่อไป เพราะกลัวว่าจะเป็นการดูหมิ่นท่านเซนติเนล ด้าน Ciaccona ก็เกลี้ยกล่อมเลียซ่าให้กลับมามั่นใจ โดยมีเราที่เป็นถึงลอเรียสก็ให้กำลังใจเช่นเดียวกัน และให้เด็กๆนั้นร้องเพลงประสานนั้นให้พวกเราฟังอีกครั้ง ซึ่งผ่านบทเพลงนั้น Ciaccona ก็ใช้ความสามารถเรียบเรียงความถี่และหาเบาะแส ซึ่งเมื่อวิเคราะห์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น บทเพลงนี้คล้ายคลึงกับเพลงที่แต่งมาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับอัศวิน ที่ปราบทาเซตดิสคอร์ดได้ที่ Whisperwind Haven ซึ่งเมื่อลองปะติดปะต่อดูแล้ว น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของสมาชิก Golden Anthem ที่ถูกตำหนิว่าเชิดชูอัศวินมากกว่าชาวบ้านมากเกินไป จนทำให้พวก Golden Anthem นั้นเดินทางไปที่ Whisperwind Haven และนี่ก็คงเป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดของ Golden Anthem ที่มีต่อท่าน Sentinel แต่แล้วจู่ๆเราก็ถูกดูดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งโดยลำพังอีกแล้ว ซึ่งรอบนี้ก็เช่นกัน คือเราได้เห็นภาพเด็กสาวตัวเล็กผมสีแดงกับพี่เลี้ยงในห้องหนังสือที่แอบอ่านบทกวีลับของ Golden Anthem อยู่ หลังจากนั้นเมื่อเรากลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริง แม้ไม่ได้บอกเล่าอะไรให้ Ciaccona ฟัง แต่เธอก็รู้ว่าเรานั้นได้หลงไปอีกแล้ว จนเธอบอกว่ารอบหน้าคงต้องผูกแขนกับเราเอาไว้ จะได้ไม่หลงทางกันอีก จากนั้นเราและ Ciaccona ก็มุ่งหน้าไปที่ Whisperwind Haven เพื่อไปสืบหาเบาะแสเพิ่มเติม ซึ่งเบาะแสต่างๆที่บริเวณ Whisperwind Haven นั้น ก็พาเรามาเจอกับภาพสลักหินที่เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า คือภาพสลักหินอันเดียวกันกับที่กลุ่ม Golden Anthem นั้นพบเจอ มันคือภาพแกะสลักหินรูปร่างของ Sentinel ที่มีร่างเป็นม้า ร่างเดียวกับนิมิตที่เราเคยเห็นบนอวิโนเลียม ซึ่งจากเบาะแสทั้งหมดมีความเป็นไปได้ว่ามีชายคนหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายขุนนาง คอยชี้แนะกลุ่ม Golden Anthem จนมาเจอศิลาอันนี้ โดยถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานเรื่องของชายขุนนางนั้นแต่อย่างใด แต่เบาะแสและหลักฐานเรื่อง Golden Anthem และ Sentinel นั้นค่อนข้างชัดมาก Ciaccona จึงตัดสินใจที่อยากจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้กับชาวลากูน่าได้รับรู้ โดยตั้งใจที่จะหว่านเมล็ดแห่งความสงสัยให้กับชาวลากูน่าเพื่อตั้งคำถามและเพื่อตื่นรู้ โดยเมื่อกลับมาที่เมืองลากูน่า Ciaccona ก็กระจายข่าวว่าพรุ่งนี้เธอจะทำการแสดงพิเศษเป็นเรื่องราวของ Golden Anthem ซึ่งก็เรียกร้องความสนใจของผู้คนเป็นจำนวนมาก และใจจดจ่อที่จะรอชมการแสดงในวันพรุ่งนี้ ระหว่างนั้นก็มีผู้คนมากมายเข้ามาพูดคุยแสดงทัศนคติกับ Ciaccona เรื่องที่เธอจะทำการแสดงในวันพรุ่งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคริสโตโฟโลที่เลือกเข้ามาคุยกับ Ciaccona โดยลำพังตอนที่เราไม่อยู่ซึ่งคริสโตโฟโลนั้นมาพูดจาปั่นประสาทให้กับ Ciaccona จนเธอนั้นก็จมอยู่ในความคิดไปช่วงหนึ่ง และย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตของเธอและครอบครัวของเธอที่เธอนั้นพยายามลืมมาโดยตลอด เพราะจริงๆแล้วครอบครัวของเธอรวมถึงเธอนั้นก็มีชะตากรรมไม่ต่างกับกลุ่ม Golden Anthem ที่ถูกภาคีตีตาว่าเป็นผู้ทรยศดูหมิ่นเทพเจ้าสิ่งนี้มันทำให้ Ciaccona กังวลใจว่าการแสดงเพื่อเปิดเผยเรื่องนี้นั้นจะซ้ำรอยเดิมไหม ซึ่งถ้าซ้ำรอยเดิม รอบนี้เธอนั้นได้ลากตัวเรามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งอาจจะถูกลงโทษก็เป็นไปได้ ในขณะเดียวกันเรานั้นก็วิ่งไล่ตามหา Ciaccona จนทั่ว จนมาถึงท่าเรือก็พบกับสมุดโน้ตเพลง ที่ Ciaccona มักบันทึกเรื่องราวทั้งหมดผ่านโน้ตเพลงเอาไว้ ซึ่งคราวนี้เราได้ดำดิ่งไปในมิติของเสียงเพลงอีกครั้ง แต่คราวนี้แตกต่างออกไป เพราะเรารู้แล้วว่าเด็กสาวคนนั้นก็คือ Ciaccona ในวัยเด็ก และก็ยังสื่อสารกับเธอได้ด้วย Ciaccona เปิดเผยเรื่องราวในอดีตของเธอ และครอบครัวของเธอให้เราฟัง ว่าตระกูลของเธอและตัวเธอนั้นไม่เคยพิสูจน์หรือหาหลักฐานที่ชัดเจน มายืนยันสิ่งที่ Golden Anthem บอกเอาไว้เรื่องท่าน Sentinel ได้เลย แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่มีเราเข้ามาทุกอย่าง ทุกอย่างจะต้องถูกเปิดเผยต่อชาวลากูน่าและคราวนี้ประวัติศาสตร์จะต้องไม่ซ้ำรอยเดิมอีกต่อไป
시인 아가씨, 당신은 정말 선택을 한 건가요?
이 시는 처음 보는 시인데 그분들이 썼던 거랑 전혀 다른 거야.
Birds, please send this song to the souls
내 무덤에 꽃을 바칠 필요 없어요. 여기서 영원히 잠들 지도
who are weighed
비석 아래 갇히지 도 않을 테니까.
down by grief, yet find the strength to believe we've a dream.
물가 너머 라군나의
Lead me on the tapestry of tides, strum my strings for the endless dance of time.
높은 성벽을 넘는 바닷바람이 될 게요. <laughs> 별을 따는 쏙독새가 되어 불타는 날개를 달고 페가수스 자리를 향해 노래하며 그분의 진정한 모습을 볼 거예요.
알아요. 제가 당신과 같은 길을 걷게 될까봐 두려우신 거죠. 모두에게 전해주세요.
All the hopes will set us free from doubts and fears deep within. Let the sunrise gild our wings, let the twilight soothe our skin,
그리고
and the sky will forever wild and free.
당신이 하고 싶 은 일을 이어가세요. 그 동 안 제가 항상 당신 곁에 있을 테니까.
ในวันรุ่งขึ้น Ciaccona ก็ได้ทำการแสดงโดยมีผู้คนมาชมแบบคับคั่ง ซึ่งการเปิดเผยครั้งนี้ก็ทำให้ผู้คนนั้นฮือฮาและตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับหลักคำสอนของภาคี ซึ่งพอถึงเวลาคนของภาคีก็เข้ามาจับตัว Ciaccona ไปในข้อหาเดิมๆ นั่นก็คือการดูหมิ่นเทพเจ้า แต่คราวนี้นั้นต่างออกไป เพราะว่ามีเราที่สวมหน้ากากอำพรางตัวเอง ช่วยเธอหนีออกไปจากการจับกุมและผู้คนได้อย่างทันเวลา โดยเมื่อหนีออกมาแล้ว Ciaccona ก็ขอบคุณเราที่ทำให้ในที่สุด เธอนั้นก็สามารถได้ทำในสิ่งที่ตระกูลของเธอ และเธอทำไม่เคยสำเร็จมาก่อนได้สำเร็จในคราวนี้ รวมถึงเตือนเราเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายขุนนางว่าให้ระวังคนคนนี้เอาไว้ให้มากๆด้วย อีกอย่างถึงแม้ว่าเรานั้นจะใส่หน้ากากช่วยเธอ แต่แน่นอนว่าระดับลอเรียสแล้ว ยังไงก็มีคนจำเราได้อย่างแน่นอน ภาคีคงจะไม่ปล่อยเราเอาไว้แน่ๆ ส่วนตัวเธอนั้นก็จะออกเดินทางต่อไป เพราะตอนนี้เธอก็กลายเป็นคนที่ภาคีตามไล่ล่าแล้ว เธอบอกกับเราว่าเราและเธอตอนนี้เป็น partner in crime และเธอบอกว่าเราและเธอนั้นจะได้พบกันอีก ตอนนั้นแหละ เธอจะร้องเพลงที่แต่งเกี่ยวกับตัวเราให้เราฟัง
이 방은
커튼콜 무대예요. 이제 당신 차례네요.
넌 다른 세상을 볼 수 있을 거야. 이 오만하고 가식적인 시인들아!
호기심과 의문에 이끌려 새장을 나서겠지.
물가 너머 라군나의 높은 성벽을 넘는 바닷바람이 될게요.
다들 답변은 생각해 보셨나요? 다가올 공판일을 기대하고 있겠습니다.
우린 비슷한 운명일지도 모르지만
때가 됐습니다. 수호신을 모독한 죄인이.
하지만 당신은
난 계속 노래할 거야.
인간은 살아있는 한 진실을 볼 수 있으니까.
내 여름날은 영원할 테니까.
ส่วนในซีนตอนท้ายก่อนจบที่เฟลิโกกับคริสโตโฟโลนั้นเผชิญหน้ากัน คือผมนั้นตีความเป็นแบบนี้นะครับ ว่าถึงแม้ว่าคริสโตโฟโลจะเป็นคนของกลุ่มแฟกซิดัสก็จริง แต่คนที่ทำข้อตกลงกับเฟลิโกนั้นก็คือโฟโลวาและจาก patch 2.0 ไอ้เจ้าคริสโตโฟโลเนี่ยก็บอกไว้ว่าวิธีการดำเนินเรื่องของมันน่ะหรือการทำงานของมันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งตัวมันเองก็เข้ามาเพื่อปั่นประสาท และรอดูบทละครนี้ว่าเฮคคาทีหรือโฟโลวานั้นจะดำเนินเรื่องต่อไปยังไงนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเนื้อเรื่องบทนี้ ผมว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ดีมากบทหนึ่งเลยนะครับ ทั้งทำให้เราได้รู้จักตัวละคร Ciaccona ให้มากขึ้น รวมถึงได้รู้อดีตของเมืองรากูน่าด้วย ซึ่งจากตอนท้ายเรื่องเนี่ยเมล็ดแห่งความสงสัยและความตื่นรู้ที่ Ciaccona หว่านเอาไว้ให้กับชาวลากูน่าก็คงจะส่งผลเป็นวงกว้างต่อเนื้อเรื่อง patch 2.4 อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ และทุกคนล่ะครับ รับชมรับฟังกันเสร็จแล้ว คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ